นมัสการเจ้าค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ อาจารย์คะอยู่ ในดงในป่ากะ นำมาหาค่ะหน่อย อยากได้ มากราบมาไหว้อาจารย์แล้วก็อยาก ได้แนวทางดีๆไปฝาก FC หรือว่าความรู้อันใดที่พ่อสิเสริม ให้ FC แน่จังซี้นะคะอาจารย์ค่ะ
เจริญพร เรื่องโชคลาภ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ มันจะเกิดขึ้นแก่เราได้ เราต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ค่ะ
โชควาสนา ดวงดีดวงไม่ดี มันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ <coughs> มันมีสาเหตุของมัน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ ถ้าเรา ไปดูที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ที่ท่านสอนไว้พระองค์ทรงสอนไว้ เราจะรู้ได้ว่าสิ่งทั้งหมด ที่เราประสบพบเจอในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องไม่ดี ถูกใจไม่ถูกใจเรื่องต่างๆ เกิดขึ้นเพราะกรรม ตัวกรรม พระเจ้าทรงบอกว่าสัตว์คำว่าสัตว์พระองค์ทรงใช้เรียกพวกเราทั้งหมด สัตว์มีกรรมนำมาเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทำกรรมอะไรไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น เพราะฉะนั้นกรรมดี กรรมไม่ดี โชคดีโชคไม่ดีเนี่ยที่เราได้เจอเนี่ยมันเป็นเพราะกรรม ผลของกรรมที่เราทำไว้ มันส่งผล เราโชคดี บางคนสมมุตินะ อย่างบางคนเขาชอบเสี่ยงโชค
ค่ะ
เขาจะไปตามที่ต่างๆที่มีคนบอกว่าที่นี่ให้โชค
ค่ะ
ค่ะ
ดี ไป10 คนสมมติโยมไป10 คน มีไหมทั้ง10 คนจะถูกหมด บางทีไป10 คนถูกคนเดียว
ค่ะอาจารย์
ไปที่เดียวกันด้วยนะไปขูดบางทีไปเอาแป้งไปรูปต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
รูป10 คนมันออกมา10 ตัว
ค่ะ
ค่ะ
พอถูกคนหนึ่ง แล้วโยมมาคุยกันในกลุ่มโยมก็จะพูดว่า สงสัยโอ้โหคนนี้ถูกแสดงว่า เขาได้โชคเขา บุญส่งผลกรรมดีส่งผลสงสัยเราไม่ถูกแสดงว่า เจ้ากรรมนายเวรบังมั่งอะไร กรรมบังมั่งโชคลาภไม่มามั่ง แต่เรามองข้ามอะไรไป มองข้ามกรรมที่เราทำไว้
ค่ะ
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งที่โยมเชื่อต่างๆเนี่ย เขามีอำนาจดลบันดาลเราได้จริงๆทำไมโยมไป10
ค่ะ
คนโยมไม่ถูกทั้ง10 คน
ค่ะ
อืมค่ะ
คนที่ถูกเขาก็จะบอกว่าโอ้โหอันนี้ศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ถูกได้
ค่ะ
แต่คนที่ไม่ถูกอ่ะ ใครบันดาลให้เขาไม่ถูก
ค่ะ
อืม
ทำไมเขามีฤทธิ์มีอำนาจถ้าโยมเชื่อแบบนั้นแล้วทำไมเขาไม่โดนบันดาลให้โยมถูกทั้งหมด
อืมค่ะ
แล้วคนไม่ถูกใครบันดาล ถ้าเราเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาล
ค่ะ
มีภูตผีบันดาลมีเทพเทวดาบันดาลมีเจ้าพ่อเจ้าแม่บันดาล
อืม
คนไม่ถูกใครบันดาลคนถูกใครบันดาล
ค่ะ
ถ้าเราไปเชื่อเรื่องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดบันดาล เราจะหาคำตอบตรงนี้ไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราย้อนมาดูสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพราะกรรม ถ้าเราย้อนดูตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ แสดงว่าคนถูกนี่กรรมบันดาลกรรมส่งผล
อืม
คนไม่ถูกกรรมของเขาส่งผล คน ทำกรรมมาไม่เหมือนกันเอาแค่ในชีวิตปัจจุบัน โยมแต่ละคนโตมาจากคนละที่
ค่ะ
เรียนมาก็คนละที่
ค่ะ
ทำสิ่งต่างๆมาก็คนละที่ไม่เหมือนกันสักอย่าง
ค่ะ
กรรมมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่เฉพาะกรรมในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งกรรมในอดีตด้วยโยมยิ่งไม่รู้ใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะกรรม
ค่ะ
แต่ ถ้าเราอยากได้โชคจริงๆล่ะทำได้ไหม
ค่ะอาจารย์นี่แหละ
พระพุทธเจ้าบอกทำได้
ค่ะ
พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าท่านทรงตรัสไว้เองในคำสอนขององค์ถ้าเราปรารถนาท่านใช้คำว่าปรารถนา
ค่ะ
ปรารถนาสิ่งใดในโลกนี้ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นมหากษัตริย์ เป็นเศรษฐี เป็นสิ่งต่างๆที่ไม่เกินจากความจริงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราปรารถนาสิ่งใดในโลกนี้ให้ทำเหตุ5ประการ
ค่ะ
ให้ทำ5อย่าง แล้วถ้าเราทำ5อย่างนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ พร้อม พระองค์ทรงบอกว่า เราปรารถนาอะไรในโลกเราจะได้แบบนั้น
ค่ะ
เราอยากได้ ถูกหวยสำหรับคนปัจจุบันถ้าเราทำได้แบบตรงนั้นจริงๆเราก็จะได้ปรารถนาอย่าว่าแต่ถูกหวยเล็กน้อยเลยพระองค์ทรงบอกว่าเป็นมหาเศรษฐีก็เป็นได้
ค่ะ
เป็นเศรษฐีก็เป็นได้
ค่ะ
อะไรเล่าที่พระองค์ทรงสอน พระองค์ทรงเรียก คำสอนตรงนี้ว่าเหตุสมปรารถนา
ค่ะ
5ประการ อย่างแรกคือ <coughs> มีศรัทธา
ค่ะ
ศรัทธาในที่นี้ ต้องศรัทธาถูกที่ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ศรัทธาพระภิกษุ องค์ใดองค์หนึ่ง ไม่ใช่ศรัทธา เจ้าพ่อเจ้าแม่เทพเทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง พระพุทธเจ้าบอกศรัทธาใคร พระองค์ทรงตรัสว่าศรัทธาในที่นี้ต้องศรัทธาพระพุทธเจ้า ต้องเชื่อว่าพระองค์รู้จริง สอนจริง ศรัทธา ของผู้ที่เรียกว่ามีศรัทธาจริงๆเขาเรียกว่าเป็นแบบไหน พระองค์ทรงบอกว่า ถึงคนทั้งโลก จะพูดอีกอย่างหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้าพูดคนละอย่าง
ค่ะ
พูดอีกอย่างหนึ่งคือมีสองคนสองกลุ่มเนี่ยพระเจ้าคนเดียวพูดอย่างนี้ แต่คนทั้งโลกพูดอย่างนี้ คนที่มีศรัทธาในพระเจ้าจะเชื่อพระเจ้าไม่เชื่อคนส่วนใหญ่
ค่ะ
เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้รู้จริง เห็นจริงรู้แจ้งโลกแล้ว ถ้าเราเชื่อสิ่งอื่นอยู่ สิ่งที่ไม่ตรงกับพระพุทธเจ้า นั่นเรียกได้ว่าเรายังศรัทธาไม่เต็มร้อย
ค่ะ
คนที่จะมีศรัทธาให้เต็มร้อยต้องเชื่อแต่พระเจ้าเท่านั้น แม้พระองค์จะเดินนำหน้าเราไปในลมโคลนคนที่มีศรัทธาพระเจ้าจะเดินตามลงไปในลมโคลน
ค่ะ
ไม่เชื่อว่าพระองค์ก้าวผิด
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่เชื่อคำสอนอื่นเลยพระเจ้าบอกอย่างนี้เขาจะทำตามแต่อย่างนี้ในเมื่อพระเจ้าบอกว่า ไม่มี เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ดลบันดาลให้คนดี หรือคนเลวได้ จะมาทำให้เราตายหรือมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้
ค่ะ
เราจะตายจะเป็นจะดีจะเลวเพราะกรรม ถ้าเราเชื่อตรงนี้ปุ๊บเชื่อกรรมปุ๊บ นี่จะเรียกว่าเรากำลังเริ่มเชื่อพระเจ้าแต่ถ้าเราไปเชื่อสิ่งอื่นอยู่ว่าเทวดาบันดาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาล โยมไปดูเทวดาก่อน เทวดา ก็ตายได้ยังจะคิดว่าเป็นเทวดาแล้วไม่ตาย เทวดา มีหลายจำพวก
ค่ะ
สวรรค์มีทั้ง6ชั้นเทวดาจำพวกแรกอยู่บนพื้นทั่วไป มี4เผ่ามีคนทันมี นาค <coughs> มี ยักษ์ <coughs> แล้วก็มีครุฑ สี่เผ่านี้เป็นเทวดาที่อยู่ขั้นแรก อายุของเทวดาสวรรค์ชั้นแรกมีเท่าไหร่ พระเจ้าทรงบอกว่ามี50ปีทิพย์น้อยที่สุดแล้ว ปี50ปีทิพย์1ปีทิพย์ของเทวดา ก็คือ500ปีมนุษย์ เราก็คูณกันไป1วัน1คืนของมนุษย์1วัน1คืนของเทวดาเนี่ยเท่ากับ50ปีมนุษย์ เทวดานอน วันคืนเดียวเนี่ยมนุษย์ชีวิตล่วงไปแล้วชั่วอายุคน ไม่มีเขาใคร มาเฝ้าดูเราอยู่ตลอด ไม่มีสิ่งต่างๆมาเฝ้าดูเรามาคอยดลบันดาลเทวดาเขาก็มี ที่ของเทวดา เราคิดตัวเราเองสมมุตินะเราทำถ้าเราทำบุญเยอะๆทำบุญมากๆเพราะเราหวังไปเป็นเทวดาใช่ไหม และเราได้ไปเป็นเทวดาจริงอย่างที่เราคิดแล้วปุ๊บ โยมคิดว่า เราต้อง ไปเสวยผลบุญไหมไปนั่งสุขสบายไปทำตัวให้สุขสบายไหม หรือว่าโยมต้องมาเหนื่อยนั่งดูคนอีกโอ้โหต้องไปคอยช่วยคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่หน้าที่ของเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นความเชื่อว่าเทวดาจะมาคอยดูแลเราเป็นความเห็นที่ผิด เทวดาเขาไม่มายุ่งกับเราหรอก
อืม
เทวดาเขาเหม็นกลิ่นมนุษย์
ค่ะอืม
มนุษย์ผู้ไม่มีศีล
ค่ะ
เทวดาจะไม่อยากเข้าใกล้
ค่ะ
แต่ถ้ามนุษย์มีศีลห้าบริบูรณ์ กลิ่นของศีลห้ามันหอม มันฟุ้งกระจายไปทั่วทิศทั่วทุกทิศอันเนี้ยเทวดาคุ้มครองรักษา
ค่ะ
ถ้าเรายังมีศีลห้าไม่ครบเราอย่าไปหวังว่าเทวดาจะมาอยู่ใกล้เรา
อ๋อค่ะ
ศีลห้าคืออะไรไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักขโมยไม่พฤติผิดในกามไม่โกหก ไม่ดื่มของมึนเมาห้าอย่างนี้เราต้องมีให้ครบก่อน
ค่ะแสดงว่าค่ะโทษนะคะพระคุณเจ้าก็คือว่าแสดงว่าร่างทรงบางท่านยังกินเหล้ากินยานี่แสดงว่าไม่ใช่
ร่างทรง
ค่ะ
คำว่าร่างทรงโยมต้องเข้าใจก่อนมาจากไหน
ค่ะ ค่ะ
ศาสนาพุทธมีคำสอนเรื่องร่างทรงไหม
อ๋อ
ถ้าโยมไป พุทธของพระพุทธเจ้า กับพุทธในสมัยใหม่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
โยมอย่าไปเห็นว่าพระ ทำร่างนั่งเป็นร่างทรงนั่งเป็นนู่นนี่แล้วโยมจะคิดว่าพระพุทธเจ้าสอนมาแบบนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
โยมต้องไปดูก่อนว่าคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นแบบไหน ในคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ ไอ้พวก พระพุทธเจ้าทรงบอกอะไรบ้างไอ้ร่างทรงเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่ศาสนาพุทธ
ค่ะ
เหมือนฤาษีเนี่ยฤาษีก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธ
ค่ะ ค่ะ
ฤาษีที่ไพมีตั้งแต่ก่อนพระเจ้าอีก
ค่ะ
มันคือพวกอินเดียเขาก็ อยากจะพ้นทุกข์ไม่รู้จะทำไงศาสนาพุทธยังไม่มี
ค่ะ
เขาก็ออกบวชเป็นฤาษี
ค่ะ
ร่างทรงหรือพวกอะไรพวกเนี้ยหมอดูร่างทรงทำนายทายทักมันมีเรื่องนานแล้ว
ค่ะ
แต่ พระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดียใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมถ้าคนเหล่านี้มาทำให้พ้นทุกข์ได้เนี่ยทำไมพระเจ้าไม่ไปศึกษาความรู้เหล่านั้นนะ
ค่ะ
ทำไมพระองค์ต้องไป ยากลำบากเหนื่อยหา ทางพ้นทุกข์เอง เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ช่วยให้พ้นทุกข์มันไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ทรงบอกไว้ว่า <coughs> อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่า น้องชายเขาเป็นผู้หญิงนะคนซื้อน้องชายเขาบอกเดี๋ยวไม่มีหวยออกมาไม่ถูกไม่มีตังค์จ่ายทำยังไง
ค่ะ
เขาก็เลยหนักใจซื้อไปแล้วด้วยนะเขาก็ไป
ค่ะหมื่นคูณหมื่นนี่นะคะ
เขาไปบอกเจ้ามือว่า ไม่เอาแล้วหมื่นคูณหมื่นซื้อ500คูณ500
ค่ะ
พอมันออกมา3ตัวตรงๆงวดนั้นเขาได้มานะแต่เขาเสียดายเขาไปด่าน้องเขาใหญ่เลยถ้าน้องเขาไม่ทักเขาได้เป็นล้านแล้ว
ฮะ ค่ะ
นี่เขาก็เมื่อเช้าเขาก็ทำบุญกันมาทำบุญกันเขาก็มาเราไม่ได้บอกเขาได้ของเขาเองไงแล้วเขาก็จะไปพูดว่าพระให้บ้างอะไรบ้าง
แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือบางทีเขาก็เห็นตรงนู้นคนนี้เขาก็คนชอบหวยเขาจะตีของเขาเองไอ้นั่นก็เป็นเลขไอ้นี่ก็เป็นเลข
ค่ะ
บางทีพระนั่งพูดนั่งเทศนาหน่อยเขาก็บอกว่าพระโอ้นี่บอกเลขนั้นเลขนี้เขาคิดของเขาเอง
ค่ะแล้วงวดที่เขาถูกสามตัวตรงคือเลขอะไรคะอาจารย์
ทำอุ้ยนานปีที่แล้วนุ่นไม่ใช่ปีนี้นานจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะเอา เอาถูกไวๆเนี่ยที่เขาว่าถูกล่างถูกบนเนี่ยอาจารย์
สมบูรณ์ก็ไอ้38นี่ออกตั้งหลายงวดแล้ว
อ๋อ38นะที่เขาละอ๋อค่ะ
38 83นู่นนี่นั่นออกมาตั้งหลายงวดแล้ว
ค่ะ
เราไปซื้ออีกมันจะออกอีกไงก็ไม่ออกหรอก
ค่ะ 38ค่ะอาจารย์ค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
เจริญพร